ฮันนี่ขอเงินหน่อย
มาเอาห้าร้อยบาท
ว้ายห้าร้อยบาทซื้อขี่ให้หมากินกะบ่อิ่ม นี่คืออาหารเช้าคุณชายโบยเลือดสมันแต่เลยแซ่บบ่เป็นไข่ไข่แบบว่าไข่อบน้ำแบบว่าเอาน้ำต้มน้ำสักน้อยใส่กระทะมันนี้เอาตอกไข่ลงมันนี้ปิดฝามันนี้จะเป็นจังสี่โบยบอกข้างในสิบ่สุกเป็นไข่แบบยางมะตูมแบบเลือดสมันแต่ในอันนี้เป็น เลือดสมันแต่นั่นฝีมือยายชมพู่เด้นี่บ่ กาแฟ รีดผ้ามาท่านแล้วอยู่ โบยเลือดสมันแต่เลยอืม เลือดบ่ รีดผ้ามาท่านแล้วอยู่หิมะบัดที่นี่มากินข้าวมากินข้าวกับพ่อใหญ่บัดที่นี่พี่น้องพี่น้อง ฮันนี่ขอเงินหน่อย
มาเอาห้าร้อยบาท
ว้ายห้าร้อยบาทซื้อขี่ให้หมากินกะบ่อิ่ม โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เอวหัก โอ้โอ้ โอ้ตาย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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เอวหัก โอ้โอ้ โอ้ตาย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  โอ้ยขนมเส้นเต็มถาดอีกแล้วพี่น้องมือนี่หิมาพี่น้องมาลุยน้ำกันมีผัก ผักอีหยังเบิ่งเอาพุ่นน่ะ เลิศสำแม่นแต่นเลย หิมาพี่น้องพี่น้องมาลุยพี่น้อง เบิ่งทางนี้พุ่นน่ะ เปิดพระอบพบขนมเส้นโอ้มันน้ำยาขนมจีน สิคนให้เบิ่งน้ำยาขนมจีนอีหยัง น้ำยาขนมจีนอ่าปลานิ่นใส่กระดูกหมูพุ่นน่ะกระดูกหมูมีไข่พร้อมไข่ก็แตกเด้ ไข่แตกเป็นเสียงๆเลยพุ่นน่ะ ไข่ไข่ไก่ ว่ามันไข่นกกระทาเด้ไข่นกกระทาบ่มี เลือดสะแมนแตนเลยบ่บ่บ่มีบ่หยังเลยบ่ได้ซื้อพุ่นน่ะใส่ไข่จากหน่วยสามหน่วยโอ้มันอยู่แต่ละไข่ข่อยอะ ไข่จ้าไข่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่พุ่นน่ะโบ่เลยสะแมนแตนเลยพุ่นน่ะ โบโอ้ไข่ข่อยแตกเป็นเสียงๆเลยหิมะบัดที่นี่มันลุยพี่น้องพี่น้อง